พรีวิวเกมแชมเปี้ยนลีกเกมแรกของลิเวอร์พูลต้องไปเยือนเอซีมิลานเรียกได้ว่างานยากเสมอเมื่อไปเจอกับทีมอิตาลีสวัสดีครับกลับมาพบกับช่องโอเวอร์ฟุตบอลและสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพรีวิวนะครับเกมแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลหลังจากที่ซีซั่นที่แล้วนั้นก็ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับลงไปเล่นยูโรปาลีกปีนี้กลับมาแล้วพร้อมกับแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเกมถ้าถามว่างานง่ายหรือว่างานยากโดยส่วนตัวผมนั้นนะครับเจอแบบทีมอิตาลีไม่ใช่งานง่ายสักครั้งหนึ่งเลยนะครับและวันนี้เจอเอซีมิลานด้วยโดยลิเวอร์พูลนั้นต้องไปเยือนเอซีมิลานยังไงก็งานยากนะครับแต่มันก็ยังพอมีเรื่องดีอยู่นะครับเพราะว่ามิลานซีซั่นนี้ฟอร์มค่อนข้างแย่เลยนะครับแต่ลิเวอร์พูลนั้นก็ใช่ว่าจะดีเพราะว่าเกมล่าสุดนั้นก็เพิ่งแพ้ไปโดยเอซีมิลานนั้นถามว่าฟอร์มดีหรือเปล่าในฤดูกาลนี้นะครับก็อย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามิลานนั้นฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเพราะว่านะครับถ้าหากเทียบกันแล้วนะครับ4เกมหลังสุดในกัลโช่เซเรียอานั้นทางด้านมิลานเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ2แพ้ไปอีก1นะครับเพิ่งมาชนะเกมล่าสุดด้วยคือก่อนหน้านี้ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและรูปแบบการเล่นในปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างไปจากปีที่แล้วพอสมควรคือค่อนข้างติดๆขัดๆเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลนั้นก็ชนะมา3แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดนะครับส่วนสถิติและการเอาเกมแบบเป็นทางการเนาะที่ลิเวอร์พูลนั้นเจอกับเอซีมิลานนะครับเอา4เกมหลังสุดเลยก็จะเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกหมดเลยโดยลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บชัยได้นะครับไป2เกมแล้วก็เสมอ1แพ้ไปอีก1สถิติก็ถือว่าสูสีเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลเราไปเริ่มที่ line up ของเอซีมิลานก่อนเลยแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยชื่อชั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับมิลานโดยผู้รักษาประตูนั้นเป็นไมค์เมยองแบ็คขวาเป็นเอเมอร์สันรอยัลคู่กองหลังนะครับโทโมรินะครับยืนคู่นะครับกับพาราโลวิชนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเตโอส่วนกองกลางคู่นั้นนะครับน่าจะเป็นโฟโฟน่านะครับยืนคู่กับไรเดอร์นะครับกองกลางตัวรุกนั้นเป็นร็อบตาชีกปีกขวาเป็นพูลิสิตปีกซ้ายเป็นเลอาแล้วก็หน้าเป้านั้นเป็นแทมมี่อับราฮัมตัดไปอีกฝั่งหนึ่งโดย line up ของลิเวอร์พูลในเกมนี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนักเตะบางตำแหน่งนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วนั้นก็อย่างที่เราเห็นเลยว่านักเตะบางคนนั้นก็เล่นได้ไม่เต็มที่หรือมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งความฟิตเองโดยการคาดเดานั้นนะครับก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างอลิสันเบเกอร์แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองหลังคู่เป็นโคนาเต้ยืนคู่กับฟันไดเหมือนเดิมแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับคือแผนเกมรับนั้นไม่น่าเปลี่ยนเพราะว่าต้องการ shape นี้ไว้นะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วก็ถ้ามีการปรับเปลี่ยนเยอะอาจจะลำบากก็ได้ส่วนคู่กองกลางนั้นนะครับเป็นร่างกาเฟนแบกยืนคู่กับวาตารุเอนโดโดยเกมนี้นะครับมีการคาดเดาว่าน่าจะพักแม็กอลิสเตอร์นะครับเพราะแม็กอลิสเตอร์นั้นเริ่มจะกรอบและถ้านับจากเกมที่แล้วปีกขวานั้นน่าจะยังคงใช้ซาร่ากองกลางตัวรุกเป็นโดมินิกโซบอสไลเพราะว่ากลางตัวรุกตัวสำรองอย่างเอเลียสนั้นเจ็บจึงทำให้ก็คงยังต้องใช้โซบอสไลต่อไปปีกซ้ายนั้นเกมนี้อาจจะใช้กักโปแล้วก็หน้าเป้านั้นน่าจะทดลองในการใช้ดาวินนูนเยสซึ่งอย่างที่ผมพูดไปว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเยือนของลิเวอร์พูลไม่ใช่งานง่ายแน่นอนในการไปเยือนทีมอิตาลีนะครับเราเห็นหลายครั้งแล้วพอลิเวอร์พูลไปเยือนทีมอิตาลีเมื่อไรแล้วก็นะครับโอ้โหเจาะลำบากมากเลยนะครับอิตาลีเกมรับเหนียวแน่นซึ่งเป็นของแสลงของลิเวอร์พูลมากๆเลยและเกมนี้นะครับโอเคแหละด้วยความไปเยือนเนี่ยมิลานนั้นเล่นเป็นเจ้าบ้านก็น่าจะมีการเปิดเกมรุกบ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่งานง่าย การที่ส่งดาร์วินนูนเยสในการยืนหน้าเป้าสมมุติถ้าเป็น line up แบบนี้จริงๆนะผมว่าก็เห็นด้วยนะเพราะว่านูนเยสนั้นมีความเร็วสามารถฉกฉวยโอกาสได้นะครับอีกทั้งนูนเยสนั้นมีความขยันในการไล่ press น่าจะช่วยลิเวอร์พูลได้ในการไล่ press แดนหลังนะครับของทางด้านมิลานนะครับเพราะแดนหลังของมิลานนั้นโทโมรินั้นโอเคมีความเร็วก็จริงนะครับแต่เรื่องการจ่ายบอลออกบอลนั้นก็อาจจะยังไม่ดีพอสมควรเรื่องการจ่ายบอลนั้นลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในเกมนี้นะครับหรือแม้กระทั่งกักโปที่ลงมาถ้ากักโปได้ลงมาจริงๆเนี่ยถึงแม้จะรูปแบบการเล่นในตอนนี้ดีอาร์จะดีกว่าแต่กักโปนั้นเป็นคนที่เก็บบอลได้เหนียวแน่นมากๆเกมนี้นะครับถ้าต้องการพักดีอาร์จริงๆก็เหมาะสมนะครับในการส่งกักโปลงมาซึ่งก็อย่างที่ผมพูดแหละครับว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องระวังมากที่สุดเลยคือเกมรับของมิลานนะครับเป็นบอลอิตาลีในเกมรับเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มันแจ๋วอยู่แล้วนะครับและลิเวอร์พูลนั้นก็มักจะเป็นของแสลงเลยล่ะเมื่อเจอทีมเกมรับแบบนี้เหมือนที่เรานั้นได้เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนหน้านี้นะครับโดนรับแน่นๆปั๊บเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะและนะครับถ้ามิลานนั้นเนี่ยถ้าเราจะเห็นชัดเจนว่ากองกลาง3คนของมิลานนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่นะครับมีความแข็งแกร่งนะครับเป็นสายเข้าปะทะนะครับจุดนี้น่าสนใจเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับจะสามารถเก็บกินแดนกลางได้หรือเปล่านะครับเพราะกลางมิลานหนเนี่ยก็ถือว่าดีเลยแต่เขาก็มีข้อเสียอยู่นะครับเรื่องการออกบอลจ่ายบอลนั้นก็อาจจะยังไม่ดีเท่าลิเวอร์พูลแต่ก็เป็นงานยากที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะสามารถเจาะไปได้นะครับและยิ่งเมื่อเปิดแผลไปเกมที่แล้วมิลานนั้นก็น่าจะศึกษามาดีเลยนะครับเพราะว่าเกมแรกแชมเปี้ยนลีกนั้นใครๆก็อยากชนะด้วยความที่ว่าเป็นระบบลีกและมันจะเป็นระบบลีกใหญ่เลยนะครับจึงทำให้นะครับทีมไหนเก็บแต้มได้มากที่สุดในช่วงต้นๆก็จะกุมความได้เปรียบนะครับไม่มีใครอยากจะไปเสี่ยงในช่วงท้ายจึงทำให้ในเกมนี้น่าสนใจเลยนะครับน่าจะเปิดแลกกันเลยล่ะในการต่อสู้นะครับเพราะว่าพอเป็นระบบลีกใหญ่ปั๊บเนี่ยการเสมอนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีเก็บ3แต้มเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดเลยหากคุณเสมอแล้วก็โอกาสนะครับที่จะเสี่ยงในช่วงท้ายมีสูงมากๆเกมนี้น่าสนใจแล้วก็ถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นส่งวาตารุเอนโดลงในเกมนี้ด้วยเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าสนใจเลยนะเอนโดนั้นน่าจะทำได้ดีนะครับเพราะว่าด้วยบอลอิตาลีเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าพวกเขานั้นจะมีความเขี้ยวที่สูงมากๆเลยนะครับการมีเอนโดอยู่นั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บกินได้หรือลูก tackle ได้นะครับแต่นะครับเราก็ต้องไปประเมินอีกทีว่าเอนโดนั้นจะสามารถพลิกบอลพลิกเกมได้หรือเปล่าโดยส่วนตัวผมนะมันก็ยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นหรอกว่าเอนโดจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอาจจะส่งเป็นเคอร์ติสโจนลงมาก็ได้นะครับเพราะว่าเคอร์ติสโจนนั้นเนี่ยไอ้ก่อนหน้าที่จะเจ็บเนี่ยก็ยังได้รับโอกาสในการเป็นเบอร์3ของทีมนะหรือบางทีเป็นเบอร์1เลยด้วยซ้ำอันนี้น่าสนใจเลยว่าเคอร์ติสโจนนั้นนะครับถ้าได้ลงเนี่ยจะสามารถสร้างผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าสร้างผลงานได้ดีมันก็จะเป็นการต่อเนื่องจากบอลลีกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกมนี้ไรอันกราเฟนแบร์กยังลงตัวจริงต่อเคอร์ติสโจนนั้นเนี่ยถ้าได้ลงนะครับถ้าเล่นดีเกมหน้าลิเวอร์พูลนั้นอาจจะส่งเคอร์ติสโจนลงแทนไรอันกราเฟนแบร์กเพื่อทำการพักนักเตะด้วยนะครับมันต้องถึงเวลานะครับที่ต้องมีการหมุนเวียนแล้วส่วนเกมนี้นะครับสิ่งที่ผมกังวลเลยแล้วกันนะว่าเรื่องการเจาะเข้าไปในเกมรุกนี่แหละจะสามารถเจาะมิลานได้หรือเปล่าแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับมิลานนั้นเนี่ยถึงแม้นะครับว่าจะมีเกมรับที่ดีแต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดทีมเล็กคือทีมเล็กเขาจะเน้นรับมากไงมิลานนั้นยังมีศักดิ์ศรีความเป็นทีมใหญ่อยู่เขานั้นก็พร้อมจะตอบโต้นะครับจึงเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับถามว่าในมิลานทั้งหมดถามว่าผมนั้นกังวลใครมากที่สุดเนาะสำหรับผมก็รู้สึกกังวลนะครับในตัวของเลอานะครับเลอาเนี่ยพลิ้ว มากๆเลยเลี้ยงบอลดีด้วยเทรนต์อาร์โนจะเอาอยู่หรือเปล่าในเกมนี้จุดนี้น่าสนใจเลยนะครับหรือแม้กระทั่งพูลิสิตเองก็มีทีเด็ดทีขาดนะครับในช็อตที่จังหวะที่เขาตัดสินใจด้วยอันนี้ก็น่าสนใจด้วยนะครับว่าพูลิสิตนั้นจะสร้างความปั่นป่วนให้กับแผงเกมรับลิเวอร์พูลได้มากน้อยมากแค่ไหนส่วนลิเวอร์พูลในเกมนี้เนี่ยต้องเป็นเกมที่ต้องชนะให้ได้นะเพราะหากไม่ชนะในเกมนี้ผมว่ามีสิทธิ์ยาวเลยนะครับเผลอๆเกมหน้าก็จะแพ้หรือเสมออีกเพราะว่าบอลเนี่ยเวลาแบบแพ้ปั๊บเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถกลับมาได้เลยในเกมถัดไปมันโอกาสที่จะปล่อยยาวหรือว่าหลุดยาวไปเลยมีโอกาสสูงนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลที่มีโค้ชใหม่ยังไงก็แล้วแต่นะครับพวกเขานั้นเนี่ยก็จะต้องเน้นให้มากที่สุดเท่าที่มากได้เพราะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับเมื่อบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับถ้ามาพลาดแพ้อีกหนึ่งเกมนะครับบอกเลยว่ายาวๆแน่และกำลังใจของนักเตะลิเวอร์พูลนั้นก็จะถดถอยลงไปด้วยนะครับจึงทำให้เกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจซึ่งผมเชื่อว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นก็ยังพยายามเล่นรูปแบบเดิมนะครับคือจ่ายบอลสั้นๆช้าๆและรอจังหวะในการเล่นบอล direct ก็คือเล่นเร็วนะครับในเกมแดนหน้านะครับแล้วก็ใช้การ cut back เข้ามาในการตบในการยิงประตูนะครับอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าก็คือจะต้องเล่นให้มันเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเกมที่แล้วนะครับก็ต้องรอดูเลยนะครับส่วนเกมนี้ใครที่คาดหวังว่าเคซ่าจะลงหรือเปล่านั้นก็รอลุ้นเลยนะครับมีแววแววมาว่าเคซ่านั้นอาจจะได้ลงในฐานะตัวสำรองแต่ตัวจริงน่าจะยังก่อนถ้าตัวจริงเนี่ยเขาว่านะครับน่าจะได้ลงในเกมกับเวสต์แฮมเลยในคาราบาวครับนะครับเพราะว่าเคซ่านั้นก็ยังต้องรักษาความฟิตก็คือตอนเนี้ยความฟิตได้หรือเปล่ายังไม่ได้นะครับเพราะแมตช์ในการลงเล่นนั้นแทบไม่มีเลยจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าอาร์เนอร์นั้นจะเสี่ยงในการส่งลงเลยหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ส่วนเกมนี้นั้นนะครับถามผมนะว่าสกอร์จะไปในรูปแบบไหนเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยไม่น่าจะชนะมากมายอะไรนะครับคือถ้าชนะเนี่ยอาจจะชนะ 1-0 2-0 หรืออาจจะเป็น 2-1 นะครับผมยังคิดว่ายังสามารถชนะได้นะถึงแม้จะเป็นเกมที่ยากลำบากก็ตามทีนะครับแล้วทุกคนเห็นกันบ้างครับคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นเจอกับมิลานหนนี้นะครับงานยากงานง่ายแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ